มี
ที่บ้านใครมีจานดาวเทียมเป็นของตัวเองบ้าง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะบอกไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ดู Green Channel เราก็จะได้เห็นสัมภาษณ์สดเดอะสตาร์ทั้งหลายที่จะมาในรายการเรา
ถูกต้อง
จะมาร้องเพลงสดๆในรายการเราก็จะพลาดกันไปเยอะมาก จะทำยังไงฮะพี่เอกทำไงอะดู Green Channel เสร็จได้
1142นี่ช่องแกรมมี่จบ
เสร็จแล้วหรือว่าดูในเว็บไซต์ก็ได้ www.green-channel.tv นะครับ
ทีนี้
นี่แกรนเขาบอกเขาดูพวกเราเป็นประจำ
เอาเหรอ
หลายคนเลยเดอะสตาร์
แกที่ชอบเต้นท่านี้ใช่ไหม
ต่ำกว่าอีกต่ำไปกว่านั้นอีก
ฉันไม่สามารถลงต่ำกว่านี้ได้ ที่จะเป็นแกรนนี่สะบัดโค้ง
อันนี้ grandmother ยายไหวไหมยาย
ยายไม่ไหวแล้วโอ้ยเพลงไหนของฟลุคเขาดังๆนะในละครชื่อเพลงอะไรนะ
เดี๋ยว คน ช่วยร้องเพลงหน่อยได้ป่ะพร้อมๆกันได้ป่ะเพราะเขาจะได้รู้ว่าวันนี้จะมีคนช่วยเขาร้องเพลงแน่ๆถ้าพร้อมแล้วเป็นรอบซ้อมก่อนจะร้องเพลงอะไร โอเคงั้นเพลงนี้พร้อมๆกัน
เดี๋ยวก่อน ชื่อเพลงอะไรนะ
ความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใคร
ความรู้สึกดีๆที่ไม่อาจบอกใคร เพลงใหม่ล่าสุดเหรอ
เฮ้ยมันทำรายการอะไรวะเนี่ย
ไม่พี่ชอบคนไม่เคยถูกรักอ่ะ เพราะมันตรงกับพี่อ่ะไม่รู้ว่าฟลุคร้องให้พี่หรือเปล่า
โอเคเรามาพร้อมกัน1 2 3ตอนนี้ปรบมือหน่อย
ได้ได้
ที่เราทำไม่ดี ใครกันแน่นะ ใครกันแน่คุณนะ เอากิริยาด้วยก็ได้
เป็นไงบ้าง ฝั่งนี้ก่อนแฟนคลับดิวเป็นไงบ้างของดิวโอเคป่ะ
เมียไม่เมื่อกี้ช่วยร้องเมโลดี้มีเมโลดี้นิดหนึ่งได้ป่ะ ตาแก่ตาซามันไว้อย่างนี้ เฮ้ยใส่ feeling ลงไปด้วย
ต้องถามพี่ม้าก่อนว่าพี่ม้าเห็นว่ายังไงบ้างคะเมื่อกี้
พี่มานึกว่ามาสวดมนต์สวดมนต์ข้ามปี
ไม่ใช่แล้วล่ะ
นี่ไม่ได้สวดมนต์ข้ามปีกันนะตาแก่ตาซา อุ้ยต้องหา
ไม่มาฝั่งนี้